ตื่นมาเช้านี่อยากจะกินอะไรขมๆหวานๆแม่ลูกอ่อนอย่างเรานะคะ หลังจากที่เลี้ยงลูกมาทั้งคืน ตื่นมาได้กินอะไรที่ตัวเองชอบก็คงจะดีต่อใจ วันนี้แม่ก็เลยจะทำกาแฟนมชมพูนะคะ ผสมกาแฟกับน้ำเปล่าก่อนนะคะ วันนี้แม่ใช้กาแฟสำเร็จรูปแต่ไม่บอกยี่ห้อนะ ไม่ได้สปอน ตอนแรกแม่ก็คิดว่าจะกินอเมริกาโน่แต่ก็จะขมขื่นไป วันนี้อยากได้อะไรหวานๆกระแทกปากกระแทกใจสักหน่อย นี่เลย Seasunzone น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นสละ ใส่ 30 ml ผสมกับนมสด เทลงไปเลยจ้ะ มนุษย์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 สีชมพูพาสเทลเลย ใส่น้ำแข็งหล่อจากร้านขายของชำที่คุณพ่อเหลือจากกินเบียร์เมื่อคืนลงไปนะคะ เทกาแฟลงไปเป็นอันเสร็จสรรพ เมนูนี้ดีต่อแม่แล้วก็สาวๆที่ดูแลสุขภาพมาก เพราะไซรัปตัวนี้เขา zero sugar add หรือว่าน้ำตาล 0%เขาใช้น้ำเชื่อมหญ้าหวานนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ ที่มีรสชาติหวานกลมกล่อมและกลิ่นที่คัดสรรอย่างดี เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการดื่มน้ำหวาน แต่ไม่ต้องการน้ำตาล ผู้ป่วยเบาหวานทานได้ เด็กๆทานได้ฟันไม่ผุเขามีให้เลือกถึง 33 รสชาติ 1 ขวดชงได้ถึง 20 แก้ว best seller ก็คือนี่เลยกลิ่นสละ แถมยังมีกลิ่นโคลาชาไทย ครีมโซดา salted caramel ด้วยนะ หวานอร่อยแถมไม่อ้วน จิ้มตามพิกัดที่แม่ให้ไว้เลยค่ะ